สวัสดีครับ FC ของน้องต้นข้าวสุปรียานะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 20 แล้วนะครับพี่น้องสำหรับผลการโหวตไทยรัฐอวอร์ดนะครับหรือว่าไทยรัฐที่สุดแห่งปีนะครับพี่น้อง คะแนนของน้องต้นข้าวนะครับ อัปเดตเมื่อช่วง1 โมงเช้านะครับ คะแนนของน้องต้นข้าวตอนนี้ก็อยู่ที่1,070,000นะครับ ก็ยังห่างจากที่ 3 ไม่เยอะนะครับ ส่วนที่ 1 ไปไกลแล้วนะครับ ไม่ต้องลุ้นนะครับ ชิวๆเหลือเกินนะครับ พี่น้อง รายการไทยรัฐอวอร์ดนะครับ หรือว่าไทยรัฐที่สุดแห่งปีนะครับ เป็นรายการที่เก่าแก่นะครับ แล้วก็จัดมานานแล้ว และมีความน่าเชื่อถือสูงนะครับพี่น้อง ผู้ที่ได้รับเสียงโหวตสูงสุด มีโอกาสต่อยอดทางอาชีพเยอะครับพี่น้อง แอดมินเองก็เห็นด้วยนะครับที่ FC ทุกคนจะร่วมด้วยช่วยกันโหวตน้องต้นข้าวนะครับ เพื่อให้ไปถึงจุดหมายที่ต้องการนะครับพี่น้อง แต่บางรายการนะครับที่จัดการโหวตเพื่อให้ได้รางวัลนะครับแอดมินเองก็ไม่อยากให้ FC นะครับไปซีเรียสกับมันมากนะครับ บางรายการนะครับ รายการกิ๊กก๊อกแอดมินจะพูดแบบนี้เลยนะครับ เป็นรายการที่กิ๊กก๊อกมากหนึ่งก็จัดการโหวตขึ้นมาเพื่อประสงค์หาเงินจาก FC ของดาราศิลปินซะมากกว่านะครับพี่น้อง คือไม่ได้มีอะไรที่เป็นเรื่องที่น่าจดจำนะครับ ก็แค่จัดพิธีแล้วก็มอบถ้วยรางวัล เอาไปนั่งดูที่บ้านอย่างเดียวนะครับ พี่น้องไม่มีอะไรเลยนะครับ แอดมินขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นการหาเงินจาก FC ของศิลปินซะมากกว่านะครับ เพราะว่าแอดมินก็ได้ติดตามข่าวสารบันเทิงมาเยอะแล้วนะครับ เมื่อสมัยก่อนนะครับ มันก็จะมีแค่ไทยรัฐที่สุดแห่งปีไทยรัฐอวอร์ดแค่นั้นแหละครับพี่น้อง แต่ต่อมาก็มีรายการนู่นรายการนี่ให้ FC ของศิลปินไปโหวตทีละ5 บาท 10 บาทโหวต SMS 5 บาท 10 บาท พี่น้องลองคิดดูว่าคนกี่คนละโหวตเข้าไปนะครับ เป็นเงินกี่ล้าน เป็นเงินกี่สิบล้านบาทนะครับ พี่น้องก็พูดง่ายๆ หากินกับ FC ของศิลปินนี่แหละครับ พี่น้องมันง่ายมากนะครับ คนที่ได้รับผลประโยชน์เต็มๆนะครับ ก็คือนั่นแหละครับ เจ้าของที่จัดโหวตล่ะครับ พี่น้อง แล้วศิลปินดารากี่คนล่ะครับ ที่โหวตเข้าไป งานจัดโหวตครั้งหนึ่งไม่รู้ฟันไปกี่สิบล้านนะครับ พี่น้อง แอดมินช่องข่าวชาวบ้านนะครับ ก็ มี ข้อความหนึ่งจากคุณเปิ้ลปทุมราชนะครับ มาให้ FC ได้ดูนะครับพี่น้องนี่แหละครับพี่น้องคุณเปิ้ลปทุมราชนะครับ บอกไม่ขอรับรางวัลนะครับ ที่ต้องเสียเงินโหวตนะครับ โปรดอย่าหากินกับ FC แฟนคลับของผม ถ้าหากทางรายการพิจารณาว่าผมมีผลงานที่ดีในปีนั้น แล้วก็ให้รางวัลโอเค ขอรับ ก็จะขอรับรางวัลประมาณนี้นะครับพี่น้องสำหรับคำพูดของคุณเปิ้ลปทุมราชนะครับ แอดมินก็เห็นด้วยกับคุณเปิ้ลปทุมราชเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับพี่น้อง เพราะว่าจะให้ FC ของศิลปินไปโหวตทำไม ทำไมคุณไม่ตั้งคณะกรรมการหรือโหวตฟรี ไม่ต้องเสียตังค์ศิลปินดาราท่านไหนเหมาะสมก็มอบรางวัลให้แก่ศิลปินดาราคนนั้นไป FC มีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ของแอดมินนะครับ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับแอดมินรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับ แอดมินได้เห็นข้อความนี้ของคุณเปิ้ลปทุมราชแล้วแอดมินก็เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะครับพี่น้อง เพราะว่าการโหวตให้กับ ดาราศิลปินนี่ FC ทุกคนโหวตด้วยใจรักนะครับ โหวตด้วยใจบริสุทธิ์นะครับพี่น้อง แต่กับ บางรายการก็เป็นเพียงแค่การหาผลประโยชน์กับ FC ศิลปินแค่นั้นนะครับพี่น้อง แอดมินคิดว่ามันไม่แฟร์นะครับเพราะตัวศิลปินเอง ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะครับ คนที่ได้ประโยชน์ก็คือรายการที่จัดนะครับพี่น้องทุกวันนี้มีเยอะแยะทุกรายการนะครับโหวตกันตลอดปีแล้วครับพี่น้องเลย5 บาท 10 บาทแอดมินก็คิดดูเถอะครับพี่น้อง ว่าจะเป็นเงินเท่าไหร่นะครับพี่น้อง เพราะดาราศิลปินทุกคนต่างก็มี FC แฟนคลับกันทั้งนั้นนะพี่น้องเอ้ยผมเชื่อนะครับว่าคนที่ เป็นศิลปินนะครับ เขาก็บางครั้งเขาก็ไม่ได้อยากได้หรอกครับไอ้ถ้วยรางวัล การโหวตเพราะมันก็ไม่ได้มีประโยชน์มากมายอะไรกับเขามากนะครับถ้าหากเราอยากจะสนับสนุนศิลปินนะครับ แอดมิน คิดว่านะครับเป็นความคิดของแอดมินเองนะครับเราก็เพียงแค่ติดตามแล้วก็ ไปชมงานทุกครั้งที่เขามีการแสดง แค่นั้นแหละครับผมว่านี่แหละคือสิ่งที่ศิลปินต้องการมากนะครับ ก็คือมี FC ไปให้กำลังใจหน้าเวทีกันเยอะๆนี่แหละครับผมคิดว่านะก็คือนี่แหละคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่สิ่งที่ศิลปินทุกคนเขาอยากมีนะครับก็คือมีคนมาชม การแสดงของเขาเยอะๆนะครับพี่น้อง นี่ต่างหากนะครับ สำหรับวันนี้เรื่องราวของแอดมินที่นำมาพูดคุยกับ FC ในวันนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะซีเรียสแอดมินช่องข่าวชาวบ้านเองก็ขอเสนอมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะครับ พี่น้องอยากให้ FC ของน้องต้นข้าวทุกคนนะครับ อย่าไปซีเรียสกับ บางรายการนะครับ ที่จัดบทขึ้นมานะครับ พี่น้องบทแต่รายการที่มีความน่าเชื่อถือก็พอแล้วนะครับ พี่น้อง มาเรื่องงานคอนเสิร์ตของน้องต้นข้าวดีกว่านะครับสำหรับวันนี้น้องต้นข้าวก็มี2งานนะครับ พี่น้องหลังจากที่น้องต้นข้าวได้หายจากอาการเจ็บป่วยนะครับนี่น้องต้นข้าวก็เริ่มที่จะฟิตสมบูรณ์เต็ม 100%แล้วนะครับ ก็กลับมาลุยงานต่ออีกแล้วนะครับ พี่น้อง สำหรับวันนี้ก็2งานนะครับ เวลา1 ทุ่มนะครับพี่น้อง งานที่1ก็เป็นงาน บ่อทรายกิมซ้อนะครับ ที่อำเภอป่าโมกนะครับ จังหวัดอ่างทอง เวลาประมาณ1 ทุ่มครึ่งนะครับ พี่น้องก็ไปพบไปเจอกับน้องต้นข้าวนะครับ วันนี้มาเร็วหน่อยนะครับ งานที่2นะครับก็เวลาประมาณ4 ทุ่มนะครับ เป็นงานแห่งานประเพณีแห่ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ปุนเท่ากงมานะครับ พี่น้องพูดยากมากเลยนะครับ ที่อำเภอเมืองชัยนาทนะครับ จังหวัดชัยนาทนะครับ พี่น้อง FC คนไหนที่อยู่ไกลๆนะครับ ไม่สามารถเดินทางไปได้นะครับ ก็ติดตามดูน้องต้นข้าวทางไลฟ์สดนะครับ พี่น้อง ก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่น้องต้นข้าว เริ่มจะฟิตสมบูรณ์นะครับ พี่น้อง วันนี้ก็คงจะสนุกนะครับสำหรับเมื่อคืนก็สนุกมากเลยนะครับ น้องต้นข้าวก็ได้เจอกับพี่บอลเชิญยิ้มด้วยนะครับ พี่น้อง บรรยากาศก็สนุกสนานนะครับ วันนี้ก็อีกเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้แอดมินช่องข่าวชาวบ้านนะครับ ก็ มารายงานข่าวให้ FC ได้รับทราบรับฟังนะครับ ก็ฝาก FC ทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง